สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับวิและ ยูทูบ ช่องหลังบ้านชากาแฟกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วิก็มีเมนูเครื่องดื่มสร้างอาชีพสร้างรายได้มาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆทำเมนูสตรอเบอรี่ดีท็อกนั่นเองค่ะ ก่อนจะไปรับชมวิธีทำวิฝากเพื่อนๆกดติดตาม ยูทูบ ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิด้วยนะคะ ไปรับชมส่วนผสมกันเลยค่ะ
มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีสตรอเบอรี่สดค่ะ ตามด้วยโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่ค่ะ ตามด้วยนมสดรสสตรอเบอรี่ค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวคั้นสดค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ไปรับชมวิธีทำกันเลยนะคะ
ลงมือทำเลยนะคะ
ใส่สตรอเบอรี่สดหนึ่งถ้วยตวงลงไปในโถปั่นเลยค่ะ ใส่โยเกิร์ตหนึ่งถ้วย หรือใส่ได้ตามชอบได้เลยนะคะ
น้ำมะนาว สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ นมสดรสสตรอเบอรี่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เทนมสดรสสตรอเบอรี่ลงไปในโถปั่นเลยนะคะ เกลือปลายช้อนชานะคะ นิดเดียวพอค่ะ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยค่ะ
น้ำแข็งเต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กับอีกครึ่งแก้วค่ะ
ใส่ส่วนผสมครบแล้วนะคะ เดี๋ยววิไปลงมือปั่นเลยค่ะ ปั่นส่วนผสมให้ละเอียดให้เข้ากันดีนะคะ ส่วนผสมละเอียดดีแล้วนะคะ ว้าวมากเลยค่ะทุกคน สูตรพิเศษนะคะทุกคน สตรอเบอรี่ดีท็อกนะคะ เนื้อเนียนมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยววิให้เพื่อนๆดูเนื้อนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยววิไปเทใส่แก้วเลยนะคะ ใส่โยเกิร์ตรสธรรมชาติลงไปที่ก้นแก้วด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลย โยเกิร์ตใส่ได้ตามชอบนะคะเพื่อนๆ
เทสมูทตี้สตรอเบอรี่ดีท็อกตามลงไปเลยนะคะ
สูตรอร่อย สูตรน้ำทำเงินได้ที่บ้าน ทำกินได้ทำขายก็ดีนะคะเพื่อนๆ ไปลองทำกันดูนะคะ วินำสูตรอร่อยมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจะทำเป็นรายได้หลักหรือว่ารายได้เสริมกันได้เลยค่ะ หรือเพื่อนๆที่มีร้านของตัวเองอยู่แล้วเพื่อนๆก็ต่อยอดอาชีพกันได้เลยนะคะ สูตรเด็ดจากหลังบ้านชากาแฟนะคะ
วิจะตกแต่งสตรอเบอรี่หั่นชิ้นเพิ่มนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมขายแล้วนะคะ เมนูสตรอเบอรี่ดีท็อกนะคะ สูตร diet ค่ะ สมูทตี้ปั่นเพื่อสุขภาพนะคะ ดีต่อระบบขับถ่ายนะคะเพื่อนๆ วินำสูตรแล้วก็วิธีทำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะ เดี๋ยววิจะชิมความอร่อยให้เพื่อนๆดูนะคะ สดชื่นชื่นใจมากค่ะ หอมน้ำผึ้งหอมสตรอเบอรี่ละมุนมากเลยนะคะ ชิมเนื้อด้วยนะ ขอขอตักกินแบบฟินๆนะ สดชื่นมากเลยนะคะ สูตรดีท็อกนะคะเพื่อนๆ แนะนำเลยค่ะ วิหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย วิฝากเพื่อนๆกดติดตาม ยูทูบ ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย